มาเล่นแบบ The Mimic EP สองกันนะครับ โอ้โหไม่เกมแหลกจังเลยแหลก
ดินมาแล้ว
สวัสดีเพื่อนนี้เข้าเรียน
เติมมีแล้ว
เมื่อกี้เราเห็นตัวเฮียเวอร์ชันสอง ทุกคนระวังโดน jump scare
น้อง
มันใกล้โดน jump scare แล้วก็จะมีจุดแล้ว
โอเค
ใกล้จะมีจุดกำ jump scare
แต่เราไม่โดน jump scare หรอกเพราะเรารู้
อุ้ย
เอาเมื่อกี้ที่เรา
เมื่อกี้น่ากลัว
ทำไมเราโดน jump scare แล้วหน้าจอดำวะ
ตาย ไม่รู้แต่ว่าน่ากลัวไหมเพื่อนนะ
อ๋อ ไม่ค่อยน่ากลัวเลย
อืมตอนนั้นเราหัวใจวายไปครั้ง
เอ้ยทุกคนหายอ๋อเจอแล้ว
ตอนนั้นเราหัวใจวายไปครั้งนึง
รอเราด้วย
แล้ว มาขี้โอ้ยติด
เอ้ย นี่แหละ เตรียมตัวไว้ให้ดี
รอด้วย
อ๋อมันวิ่งมาแล้ว
เราล่าตัว โอ้ยเฮียตัวใหญ่อย่างกับบ้าน ตอนนี้มีภูเขาไฟเข้าไปด้วย
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
ล่าตัว
อ้าวแล้วเราจะไปเกิดที่ไหนวะ
เกิดโลก
เอาเกิดตรงนี้
เกิดโลกหน้า ไม่ อย่ามายุ่งกับจ้า
แล้วมาถึงประตูอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ
อยู่ไหนกัน
ว้า อยู่นี่ อยู่นี่
พวกนายอยู่ไหนเรามาถึงประตูอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ยังไม่ถึงไหนเลย
พวกพวกเราอยู่จุดเกิด
ขอรีเสียงหน่อย
มันซึ่งถ้ามันไม่ยอมใส่ดี
โคตรแหลก
มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย
ทำไมพวกนายไม่มาประตูอีกฝั่งหนึ่งกันน่ะพวกนายเป็นไรอ่ะ
โดนกิน
ฮาดี้
บ้านเราโคตรใหญ่ อืมแล้วสุดท้ายเราก็โดนกิน
สวัสดีฮาดี้ ดิน
รอด้วย
อยู่ไหนกันน่ะ
ก็ตาย
เราเดินตามฮาดี้เนี่ย
เออเราต้องไปที่จุดนั้นให้ได้
อ้าวสวัสดี
เตรียมตัวเจอกันตอนที่ไปถึงตรงนั้นได้หายต้อง
เริ่มไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เออทุกคนครับผมผ่านมาแล้วแล้วหวัดดี
ๆแต่ดูโดยรวมเห็น
หวัดดีตูดใหญ่ นะ
มันอยู่นู่นน่ะเราไปไม่ได้อ่ะ
มันจะมีเออมันจะมี เปิดประตูเดี๋ยวเพื่อนเข้าไม่ได้
วิ่งแล้ว
เอ้ยทุกคนเข้าเข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อไม่เข้าท่อ
นี่อีกแล้ว วิ่งแล้ว
วิ่งมา เข้ามาเข้ามา
รอเราด้วย
อืม
อ่า ไอ้การ์ดไอ้การ์ดได้ไอ้การ์ด
คำเตือนฉากตรงนั้นมีจำสแกร์
การ์ดไอ้จะเอาแบบนี้กับเราใช่ป่ะจะเอาใช่ป่ะ
เราทุกอย่าง
ไม่รู้ก็เองก็เองเคยทำแบบนี้กับเราก่อนเองเราไม่รู้เราไม่รู้นะจ๊ะ
อะไรไม่รู้แต่ชาติปังก่อนแล้วเพื่อน
คนหมด
โคตรมืดเลย
เรายังยังเรายังจะไม่โดน jump scare นะพวกเพื่อนๆแต่เราแค่จะมองไม่ค่อยเห็นกัน
ทางนี้ มีดอกไม้กิน มีไว้เพื่อยัดตูดหน้า
เราไปแล้วนะเราไปเราไปเราไปประตูสีขาวแล้วนะ
รีบโกยเว้ยไอ้อยู่เร็วไอ้น่ะ
ยักษ์เร็วๆเพื่อนยักษ์ ไอ้ยักษ์เร็ว
เอ้ยยักษ์ประตูยักษ์ตูดเหลือง
อุ้ยตกใจหมดเลย
สวัสดียักษ์ตูดเหลืองมีใครจำอะไรได้บ้าง
ไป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 เป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่ม
คราวนี้ไม่มี jump scare ไม่ต้องห่วงโอ้ลืมไปแบบนี้กระโดดไม่ได้
เราวิ่งเลยตอนนี้
วิ่งสุดชีวิต
เข้าประตูฟ้า
มันหลังมาทำตามไม่ทุกเรามันต้องการ blue spirit แล้วแล้วแหลกมาก
อะไรคือดูอะไรคือ Blue Spirit วะ
ก็คือไอ้ดอกไม้นี่ไงจะเป็นสีฟ้าที่ตูดใหญ่มากโอ้ยฮาร์ดี้รอเราด้วยนะรอเราด้วยเราแหลก
ไม่รอหรอก ไม่รอหรอก
โคตรมืดเลยนะรอเราด้วยดิ
ไม่รอ
โอ้
ดินไปไหน
เอ้าทุกคนอยู่ไหนเอาอยู่ไหน
ทุกคนตามมาทุกคนตามมาทุกคน
ไอ้นี่ไงบูสแกร์
อย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดประตูนะรอเราด้วย
เหมือนเกมแก้ puzzle ยังไงไม่รู้อะ
ไม่ใช่ไงเกมมันมันเป็นเกมแก้ puzzle แล้วทุกคนอยู่ไหนเนี่ยทุกคนอยู่ไหน
อยู่ Blue Spirit เปิดประตูแล้ว
เอ้า
เอาชิบหายแล้ววะหายตัว
ดิน
แล้วทุกคนผมมาแล้วดินแดนที่ถูกลืม
ชวบชวบลาลาลาเด็กชายคนนั้นไว้เหงาในมือของเขา
ดินแดนนักเก็ต รอด้วย
มาดูบุญโอ้
ไม่ทินเนอร์
ผีเสื้อเต็มเลย
หญิงคนนั้นซึมเศร้าทั้งเธอและเขาโดนทินเนอร์
ออกัสถ้ำอันนี้ถ้ำมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ถ้าหากเขาประสบเจอและบอกกับเธอทันที
ยัดก้นมั้ง
ไม่รู้
จวบจวบลาลาลาจวบจวบลาลาลา
รอด้วย
ดินอยู่ไหนอ่ะ
สุด
เด็กชายคนนั้นด้วยเหงาในมือของเขาไม่ใช่เนอ
วิ่งเลยวิ่งตามโอกัส
เด็กหญิงคนนั้นซึมเศร้าทั้งเธอ
โอ้ตัวอะไรวะนั่นเป็ด
ๆใครใครกล้าเข้าไปหามันบ้างมันจะเอาไม้ไปแหย่ก้น
อย่าลืมไปกดไลค์ในช่องดินนะครับผม
เอ้ ยเดี๋ยว
อะไรวะ
ช่วยด้ว
ทุกคนตามเรามาทุกคน
ย
ดินอยู่ไหนอ่ะ
อ่านว่าอะไรเราอยู่หลังนะ
ดินชื่อ YouTube เองชื่อว่าอะไรอ่ะ
D I N D I N รอด้
โอเค
วย
B I N ใช่ไหม
ใช่ B I N B I N
เปิดประตูเลย อะไร อ่ะมันต้องการอะไรวะ
B I N
มันต้องการผีเสื้อบินไม่ได้ เอาว่าช่องว่าเสื้อเปิดประตู ต้องการวิญญาณนะ ดึงวิญญาณออกมา ดึงวิญญาณนะออกมา
ไม่อ๋อต้องเอาวิญญาณตรงโน้นหรือเปล่าวะ
เอา รู้ไม่แน่ใจ
ดินช่องเองชื่อว่าอะไรเนี่ยเรายังไม่เห็นเลย
D I N D I N เป็นรูปหน้าเรา ไม่ไม่ ดิไม่ดิไม่ดิเราเราเราตั้งชื่อใหม่ได้ไตไททัน
B I N B I N ใช่ไหม
D I N
โมเดลแมงสาบ
สวัสดีใครชอบกินแมงสาบไหม
ซื้อได้กัน
มีใคร
ไปไหนแล้วไปด้วยแล้วเล่นไม่เป็น
บานเย็นอยู่ไหนบานเย็น
ต้องเลยคนเด็ก
เอาทุกคนอยู่ไหน
เอาวิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะดินหายไปไหนอ่ะ
เอาไปกันแบบไม่บอกเราเลย
ดิน YouTube
ดินก็รีบมาเร็วดิ
อยู่ไหนล่ะ
YouTube มี
โอ้โห
ก็อยู่เนี่ยมองไม่เห็นหรอ
เพิ่งเห็น โคตรมืดแมปโคตรแหลก โคตรแหลก
ดินเรายังไม่เห็นหน้าเองเลยสักคนเนี่ยเราเห็น
อ้ารอเราด้วยดิ stamina stamina เราหมด
ดี อะไรวะ
รอเราด้วย
เอ้าหันมาอีกทีออกันหายไปไหนแล้ว
แม่
ออกัสอยู่กับเรา
เอ้า
มีผู้หญิงที่แนวชไนเดอร์แนวมันดูเป็นแบบ
อย่าลืมไปติดตามช่องดินดินนะครับทุกคน
ชไนเดอร์สวยเลยแต่มันเป็นผู้หญิงเนี่ยความจริงแล้วพี่
นะดินดินที่เป็นแรปเปอร์ใช่ปะฮัลโหลฮัล
ต้องกระต่ายบินได้
ออ
โหลดิน
กัน
อะไร เดี๋ยว
ดินดินที่เป็นแรปเปอร์ใช่ไหม
อะไร
ลักษณะ
ดินดินที่เป็นแรปเปอร์อ่ะ
แรปเปอร์คืออะไร
ผู้หญิงเอวาดัง
เอ้า เราพิมพ์ไปแล้วมันเจอดินดินที่เป็นแรปเปอร์อะไม่ใช่เองเหรอ
แรปเปอร์มันคืออะไร
หนาวดินหายไปไหนอ่ะ
มันเดินตามแสงไฟอยู่ ทุกคนหาย
พวกเราอยู่ที่เดิมอ่ะสะพานอ่ะ
ฮะ โอ้โห ไปกันเร็วเร็ว
เขาอ่านว่าอะไรที่มันถือระเสือจ้า
เอาไว้ก่อน
ดินมาเร็ว
โอเค
ออกัสนี่ก็รีบเหลือเกิน
ทุกคนจะทำหน้าเราหมดตลอดทางแล้วทุกคนจะให้เราไปหาผู้นายอย่างไง ใครรู้ว่าแบบนี้มันแก้ puzzle ยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย อะไร เราบินได้
ดีนเองส่ง เองส่งช่อง เองส่งช่อง YouTube ให้เราหน่อยดิ
ได้ ต้องการวิญญาณ
โอ้ยทำไมเราไปไม่ได้ทีวะ
ได้ครับ
เองส่งช่อง เองส่งช่องของเองให้หน่อย ฮัลโหลดีน
ได้ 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 puzzle ยาก
ส่งช่อง YouTube เองให้หน่อยเราจะไปกดไลค์ให้
ได้ เท่าไหร่ puzzle
เราแบตหมดแล้ว
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมแก้ puzzle ไม่ได้เดี๋ยวใครรู้ทางทุกคนก็ค่อยมาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ
เอาดินออกกันแบนหมด
บ๊ายบาย
บอก
เดี๋ยว เดี๋ยว อีพีสามค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ
บอกชื่อมาด้วยบอกชื่อ
บ๊ายบาย
บอก